แล้วผมพันเอก พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
อยู่ที่เดิม มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วบ้าง
มีพี่เจ้าอิสระแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มา165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
51ได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอสิงห์ชนะนะ
ครับ
เคยต่อยกันยัง
เคยแล้ว
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอมาครับ
อ๋อเคยเสมอเขาวันนี้มันแก้มือเหรอ
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้ชูเดียวไหม
ชูเดียว
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
อ๋อวันนี้มาเจอไฟต์ที่สองนะ
ใช่
ก็เวทเดิมเลย103ใช่ไหมมวยรอบด้วย
ใช่ ใช่
เท่านี้ชนะนี่คือเข้ารอบใช่ป่ะ
ใช่
วันนี้มั่นใจ
มั่นใจ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดหนึ่งครับ
อ๋อยืดเส้นยืดสายนิดเดียว ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเลยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
มันเกือบ4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
มัน70 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีนะครับ